อ๋อเจอกันอีกแล้ว
เฮ้ย
ได้ไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กี่ทริปแล้วนะ
สามทริปแล้วนะ ยังไม่ตัดสักคลิปเลย <laughs> คนหน้าเตะฝุ่นไม่พักเลยดูสภาพตัวผมเนี่ย เลอะไปหมดเลย คนนี้คือใคร
ดูหน้ามัน
ทำไมอ่ะมันไปทำอะไรผิดมา
คือหวั่นใจเราเอง
โอ้ เดินดีๆ อันนี้คือใบอะไรครับ คุณวารินบรู
ใบลงทะเบียนค่ะ ชื่อวรินทิพย์เว้ย
วารินบรู
คุณโบ๊ทพูดให้มันถูก
ทำไมเราต้องลงทะเบียนกันครับ
ลงทะเบียนเพื่อจะได้รู้ว่า
ว่า
มีใครไปบ้าง
อืมแล้วอย่างนี้เราสามารถมาคนเดียวได้ไหมครับ
มาได้ค่ะจองเองได้เลย
อืม
อยากมาคนเดียวไหมเดี๋ยวเอาชื่อออก
อะไร
ไปทำเอง
ถามเฉยๆ
ก็ยังว่าแหละครับ วันนี้เราก็พามาเดินป่าอีกแล้ว ที่สันหนอกวัว กาญจนบุรี ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนั้น ก็ลองติดตามกันดู และตอนนี้เรากำลังจะไปจุดเริ่มเดินกัน
พี่ตีไปไหนอ่ะ ไม่ถ่ายรูปเลย
ไม่ถ่ายรูปไม่เอาบัตรประชาชน
เฮ้ยทำไมมันลงทะเบียนได้วะ
อ้าว
อ๋อเจอกันอีกแล้ว
เฮ้ย
ได้ไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กี่ทริปแล้วนะ
สามทริปแล้วนะ ยังไม่ตัดสักคลิปเลย <laughs> ดองไว้ดองอย่างเดียวเลย ยังไม่ตัดสักคลิปเลย
เปื่อย
อ่ะไม่ไปถึงยอดเหรอ
วิดีโอคือนุช
นู่นวิดีโอกล้องนู้น
สวัสดีฮะทุกคน วันนี้เรามา เดินป่าที่ สันนอกวัว ที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ป้อมปี กาญจนบุรี ไงพี่ ถ่ายรูปเหรอ ธรรมดา ไม่มีคนถ่ายให้เราก็ต้องตั้งกล้อง นี่ก็เพิ่ง เริ่มเดิน เวลา ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาที มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกัน
ผมคนนึงนะ ที่ไม่ชอบความลำบาก แต่ก็ไม่รู้ อยู่ในป่ามันคงสงบกว่าในเมือง
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับผม TheBoatDiary ในขณะนี้เราก็อยู่ในป่าดิบชื้น เราเดินมาได้ สองร้อยเมตร ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
สันหนอกวัว เป็นดอยที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และมีระยะทาง เก้า กิโลเมตร ตัวผมนั้นก็ไม่เคยเดินไกลขนาดนี้มาก่อน แถมยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการเดิน เพราะว่าพักบ่อยนั่นเอง
สวัสดีฮะ ตอนนี้เราเดินมากี่โลละ อีกเจ็ดโล อีกเจ็ดโลถึงสันหนอกวัว เราเดินได้มาสองโลแล้วฮะ กับอะไรนะวลินบรู
ต้องพูดชื่อเบส
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้หรอ
ทำไมพูดชื่อเขาอ่ะ
วลินทิปเงี้ยเหรอวลินทิปวลินทิป
แต่ง่ายกว่า
สบาย เดินมากี่สิบป่าแล้วนะ
สามสี่เอง
อ๋อ พอกันแล้ว ที่ไหนคือ the best
สวยดาว
ภูสอยดาวคือ the best
ใช่ปะเฟิร์น
ผู้ใส่ดาวแบกหนักเกินด้วยแหละมั้งแกเลยหนัก
อืม
เหรอส้มไหมเอาเลยพี่
เนี่ยไปจริงเหรอโลนึงอ่ะ
โอ้ โลนึงวะ โลนึงจริงวะ
โลหนึ่งจริง
ส้มไหมครับ
ต้มไหมครับ
ลูกละร้อย
พี่โคตรแพงเลยชอบอะไรวะ
เอาอย่างเงี้ยขวดนี้ห้าสิบเลย
เออ เดี๋ยวครับ สวัสดีฮะทุกคน นี้เราก็เดินเกินครึ่งทางมาแล้วฮะ คนหน้าเตะฝุ่นไม่พักเลยดูสภาพตัวผมเนี่ย เลอะไปหมดเลย
เป็นน้ำแห้งนะ
หลังจากที่เราได้ผ่านเนินหมาถอยมาที่ต้องปีนป่ายเชือก และเป็นทางลาดชันที่มีฝุ่นเยอะ เราก็ได้แวะกินข้าวกันสักแป๊บหนึ่ง และถึงจะเดินทางกันต่อ
พี่แมม ถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว
เออโจะโจะโจะเฮ้ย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 พอพอแล้ว เมมเต็มแล้ว
โจะได้สามทีเต็มๆแล้วอ่ะ เนี่ย
ว้า ว้า
เนี่ย
ถึงแล้วจ้าทุกคน
แต่เราต้องขึ้นไปอีกนะถ้าเราจะไปดูวิวอ่ะ
เรา มากับโชเฟอร์ครับโชเฟอร์บอกว่า
ถึงแล้วครับ
โช
โชเฟอร์จะตายห่าแล้วครับ
โชเฟอร์ยังไม่เอาจริง ไปไปไป โชเฟอร์ยังไม่เอาจริงหรอก วิวโคตรดีดีจัดจัด GoPro อยู่กับ หัวหน้าทริปซะแล้ว ตอนแรกบอกให้ใส่กระเป๋าแล้วหยิบไปด้วยเฉย
เหลือเหลือโอ้โห เออเชื่อแล้วแหละไอ้เฟิร์นบอกว่าเหลือแบบ มันสองโลไงคือโลเดียว
อันนี้เมนูอะไรครับพี่ติ
กะเพราหมูสับ
ใส่น้ำมันเพิ่มไหมครับ
เอ้ยเฟิร์นใส่ไปเถอะ
ใส่น้ำมันเพิ่มไหมหมูสับจริงด้วย
หรือไม่เดี๋ยวใส่ในนี้ได้
ไม่ต้องหรอก
ถ้าจะใส่ข้างนอก
ไม่เดี๋ยวหมูหมูมันก็จะมีน้ำมันออกมาอยู่แล้ว
มันเยอะ
นี่เห็นไหมมันเป็นงาน
เอ้ยอย่าอย่า ใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยวอาร์มจะทำหมูผัดอ่ะ
ไม่ได้มันคนละรสกัน
อาร์มทำได้
แล้วมันรสชาติเดียวกัน
ปกติรสดำอ่ะ
หลังจากตั้งแคมป์ทำกับข้าวกันเสร็จแล้ว ถึงเวลายามเย็น ก็เป็น กิจกรรมที่นักเดินป่าทำกันก็คือไปดูพระอาทิตย์ตก ผมก็เลือกไปดูพระอาทิตย์ตกที่สันหนอกเล็ก มันจะมีสันหนอกเล็กและสันหนอกใหญ่ สันหนอกใหญ่ ผมจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตอนเช้า Hello, my my bro.
เย้
Goodbye.
เอา เฮ้ยอยู่มาถึงแบบ bye bye เลยจบเลย
Hello, my girl.
กดรีโมท stop ดวงอาทิตย์ไว้ก่อน
มันไม่ได้ไหม
ได้ไม่จะ
เนี่ยทำไมจะไม่สวย ดูในกล้องมันอาจจะดูไม่สวยก็ได้
ไม่ตัวจริงก็ไม่ได้สวย
แย่ เท่จัง
แต่ว่าเดี๋ยวไปแต่งแสงอันนี้ออกมันสะท้อน
คนนี้คือใครหรอ คนนี้คือใคร
ดูหน้ามัน
ทำไมหรอมันไปทำอะไรผิดมา
คือหวั่นใจเราเอง
โอ้เดินดีๆ มันมันคือใครนะ
คือหวั่นใจเขาเอง
หวั่นใจคือ
เฮ้ยรูปนี้สวยนะเนี่ย
รูปบ้าอะไรวิดีโอ
พูดผิดไม่ได้เลย
นี่คลิปเปิดตัว คลิปเปิดตัวได้ปะเป็นคลิปเปิดตัวได้ปะ
เปิดตัวอะไร
อ๋อ
ให้เดินเขาให้เดินเขาไม่ได้ให้
อ๋อ คุยดิเราก็คุยกันดิเผลอ
คุยอะไร
ๆวันนี้ทำอะไรกินครับ
ก็เห็นแล้วนี่ว่าทำอะไรบ้าง
จบกัน พอพูดอย่างนี้จบกัน วันนี้ทำอะไรกินครับ
ทำแกงจืด
อืมแกงจืด
กันแล้วก็คือแบบทุ่งนาสีทองก็คือจบ มึงไม่เห็นเลยไง
ไม่ คือแบบเออเราก็ถามไงเราจะได้แบบมีมีอะไรมีอะไรแบบว่าในวิดีโอไงแต่บอกว่าก็เห็นแล้วนี่ จบแล้ว
ก็ไปคัดเอาซิ วิดีโอมันก็คือ
ตามกันหน่อย
แต่เราเรามองหน้ากันมึงเรียกใครวะ
พี่ติครับ หยิบน้ำข้างหลังกันหน่อย
กล่องนู้นแบ่ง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 
เนี่ยยังยิ่งยิ่งถามชื่อ
อบอุ่นจังเลยฟิวข้าวกินวันนี้ เชฟโบกไม้โบกมือหน่อยครับ
เจ็บยุ่งมาก
เชฟ เชฟโอ๊ต
เชฟบอกไม่ไหวแล้ว
มาสเตอร์เชฟนี่มา
เร็วเร็วหันหน้ามายิ้มใส่กล้องหน่อยแฮ่แฮ่แฮ่
มาสเตอร์เชฟใช่ไหมเชฟป้อมป้อมมาชุน
ตังด้วยเหรอ
เป็นไงบ้าง
ว่าบอดกินไปว่า
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ อิ่ม
แจกมาจ็อกเกอร์หมดเลยว่าบอดกินไป
ก็ดูสภาพครับ ดูสภาพขนม ไม่อิ่มก็ให้มันรู้ไป
อันนี้เดี๋ยว ทิ้งแล้วก็เดี๋ยวต้มน้ำแกง
แล้วเราจะเจอกัน
มูราอิ
ใช่ และนั่นแหละครับทุกคน เราก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สันหนอกใหญ่ อากาศหนาวมาก และก็มีลมแรง และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของทริปนี้ ได้เจอผู้คนใหม่ ได้เจอสถานที่ใหม่ ได้นั่งคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์ชีวิต จากคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน